ไออุปกรณ์เนี่ยเรามีที่มันผ่านของไอไอตัวฮอกอายของ
ใช่
อืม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 
ฟีฟ่าอยู่แล้วเนี่ย ก็คุยกันสิเราก็ได้ค่าใช้จ่ายแล้วสมาคมเราไม่ได้ติดเพราะเพราะว่าขนาดเนี้ยลีกเราไทยลีกสองเริ่ม
อ่า
ไทยลีกหนึ่งก็ไม่ได้เริ่มมันใช้ได้อยู่แล้ว
ไม่มีใช่ใช่ คือก่อนหน้านี้พอมันไม่มี วี เอ อาร์ จังหวะของบดินทร์ที่โดนเสียบเนี่ยเราจะรู้สึกแบบเฮ้ยทำไมกรรมการไม่ให้วะแต่ก่อนนะแต่พอมันมี วี เอ อาร์ ปุ๊บแล้วมันไม่มีอ่ะ
อ่าถูกถูก
อืม
มันก็เลยคิดอยู่คนละแบบแล้วทีเนี้ย
ถูกต้อง
มันก็จะมามองว่าเอ้ามันมีนี่หว่ามันเคยมีมันเคยใช้ทำไมถึงไม่ใช้มันก็เลยวนกลับมาเรื่อง
อืม
การตัดสินนี่มันก็นะ
สรุปเนี่ยไอตอนที่ให้ประตูแล้วเนี่ยผู้ตัดสินชาวเกาหลีใต้ให้ประตูไปแล้วนะ
อืม
ใช่ให้แล้ว
และอยู่ดีคุณมาดึงคืนเฮ้ยไม่ได้นะ
กติกาไม่ได้
มันไม่มีมันไม่มี
กติกาไม่ได้ถูก
วี เอ อาร์ เนี่ยมันดึงคืนไม่ได้นะพี่โย่งแล้วสุดท้ายคุณไปคุยกับผู้ช่วยผู้ตัดสินมันมีอันไออันตัวผู้ช่วยผู้ตัดสินอีกฝั่งไม่เป็นไร
ใช่ใช่ จบฝั่งไกลอ่ะ
อันนั้นอ่ะไม่ไม่ไม่เท่าไหร่มันมีไปคุยกับไอทางข้างนอกอ่ะ
อืม
ไม่รู้ว่าคุยกับผมจำไม่ได้ผู้ตัดสินสี่เปล่า
อืม
ที่ก็ทำมืออ่ะ
อ่าอ่าเหมือนเหมือนมีดันกันอะไร
เฮ้ยมันเห็นได้ไงวะ มัน
ถูกถูก
อย่างงี้ใช่ไหม
ไกล
น่า
ของไทยเรามีหกคน
น่าเป็นนายกมากเลย
โอ้ย
รู้ทุกเรื่องเลย
คุณสนใจจะลงไหมฮะสมัยหน้าคุณจะลงไหมฮะ
ผู้ตัดสินก็รู้
อ่ารู้หมดเลย วีอาร์ก็รู้
รู้ทุกเรื่อง
ปีใหม่จ่ายทุกทีม
อ่ะเอาแล้วเอาแล้ว
ล้านห้านะครับให้ทุกทีมล้านห้า
อ่า ใครมา
ไทยลีกหนึ่งนะครับ
ท่านนายกโทรมาเหรอกูไม่เกี่ยวนะ
ขอโทษครับ วางก่อน
เอาอีกแล้ว
เออ
มันก็มีหลายเรื่องในเกมเนาะไม่ว่าจะเป็นจังหวะที่เราควรจะได้จุดโทษหรือเปล่า
อืม
จังหวะลูกกลางอากาศที่เป็นเหมือนจะเป็นจุดอ่อนของเราอะไรแบบนี้
คือ ขอตอบตรงนี้ก่อนได้ไหม
อ่า
ได้
ลูกกลางอากาศที่ที่เราได้ประตูใช่ไหมไอ้ที่ที่เขา
อืม
เสีย
ที่เราเสียประตู
ที่เราเสียอ่า
พี่ว่าลูกนั้นนะถ้าพูดแบบคนในความคิดส่วนตัวนะ
อืม
ลูกนั้นอ่ะเราเสียประตูพอจุดโทษปั๊บเราจะได้จุดโทษเขาเลย ไอ้นี่กัน
อ๋อ
เข้าใจไหม
พี่
ถัวกันไป
โอเคโอเคพูดพูดอันนี้พูดเรื่องลูกสองที่มาเลไม่ได้ใช่ไหม
พี่ว่ากรรมการรู้ตอนที่เดินไปข้างสนามอะ
อ่าอ่าอ่า
ใช่
แล้วก็พอจุดโทษปั๊บเขาก็เลยไม่เป็นไร
อ่าเพราะว่ามันไม่มีมันไม่มีวี
แม้วันนั้นก็จบสองหนึ่ง
เอ อาร์ ไง
ถูกต้องจริงๆอ่ะเพราะว่าลูกนั้นจุดโทษอยู่แล้ว
อ่า
อ่าใช่ใช่
หรือแล้วลูกนั้นก็ต้องได้ประตูอยู่แล้วถูกไหม
โอเค ลูกของบดินทร์ถูกไหม
อ่าบดินทร์ที่เลี้ยงหลบไป
อ่าลูกของบดินทร์อ่าอันนั้นคือต้องจุดโทษอ่านี่นี่ภาพนี้หยุดไว้ก่อนหยุดไว้ก่อนภาพนี้
ถูกต้อง อ่าใช่ใช่จุดโทษ
อ่า อันนี้ค่อนข้างชัดซึ่งเรา
ใช่
อืม
ไม่ได้แต่มีจังหวะที่เราก็จะโดนลูกสองเหมือนกันซึ่งลูกนั้นเนี่ยที่มันโหม่งเข้าไปโดยโดมินิกตันคือบอลมันตกใส่แหละเพราะว่า
อ่าถูกถูกถูก
คือมันมันขึ้นไปสามคนทั้งหมดสามคนมี
จังหวะแรกมันขึ้นกันสามสี่คนเออ
ถูกต้อง
พรรษามีใครคนอ่ะ
มีภาพไหมภาพมาดูใส่ตอนนั้นเออ
อ่าแล้วก็มีกิติพงศ์
ใช่
แต่ว่าบอลมันเลยหมดเลยแล้วพรรษาเนี่ยไปหม่งกับผู้เล่นมาเลยแตกใช่ไหม
เออสรุปอันเนี้ยคนอันนี้เดี๋ยวเราคุยกันเป็นเป็นเป็นกรณีไปเลยเอาอันเนี้ยที่พี่โย่งเปิดหัวมาเนี่ยสรุปแล้วเนี่ย
อ่า
ไม่รู้ว่าทุกคนดูเหมือนกันเนาะในถ่ายทอดอ่ะสรุปเนี่ยไอตอนที่ให้ประตูแล้วเนี่ยผู้ตัดสินชาวเกาหลีใต้ให้ประตูไปแล้วนะ
อืม
ใช่ให้แล้ว
และอยู่ดีคุณมาดึงคืนเฮ้ยไม่ได้นะ
กติกาไม่ได้
มันไม่มีมันไม่มี
กติกาไม่ได้ถูก
วี เออาร์ เนี่ยมันดึงคืนไม่ได้นะพี่โย่งแล้วสุดท้ายคุณไปคุยกับผู้ช่วยผู้ตัดสินมันมีอันไออันตัวผู้ช่วยผู้ตัดสินอีกฝั่งไม่เป็นไร
ใช่ใช่ จบฝั่งไกลอ่ะ
อันนั้นอ่ะไม่ไม่ไม่เท่าไหร่มันมีไปคุยกับไอทางข้างนอกอ่ะ
อืม
ไม่รู้ว่าคุยกับผมจำไม่ได้ผู้ตัดสินสี่เปล่า
อืม
ที่ก็ทำมืออ่ะ
อ่าอ่าเหมือนเหมือนมี
เฮ้ยมันเห็นได้ไงวะ
ถูก
ดันกันอะไร
มัน
ถูก
อย่างงี้ใช่ไหมอืม
ไกลไอ้ก็นั่นแล้วเสร็จแล้วเนี่ยผมว่าที่พี่โย่งบอกอ่ะมันเลยเถิดไปแล้วไงพอดึงประตูคืนปั๊บเนี่ย
อืม
คนจะได้ข้อมูลรอบด้าน
ถูกถูกถูก
ใช่ใช่
แล้วไปถามทุกคนแล้วอ้าวสรุปมันต้องให้ดีว่าแต่มันไม่ได้แล้วไง
อ่า
ประสบการณ์พวกเนี้ย เมื่อก่อนลีกเรามีบ่อย
อ๋ออ่าพี่ยงพูดถูกถ้าถ้า
โอเค
ก่อนก่อนที่มีวี
เกิดว่าทุกประเทศอาจ
อาร์
ตอนตอนยังไม่โปรอ่ะนะตอนยังไม่โปรอ่ะเอา
จะไม่มีแต่บ้านเรามี
ถูก
ใช่
ง่ายๆอืมแต่พอ
ต้อง
อืม
มันมี วี เอ อาร์ปั๊บ
เข้าใจไหม
มันจะมันจะยึดคืนจะเปลี่ยนคำตัดสินก็ต่อเมื่อวีอาร์ท้วง
อ่าให้คืนก็เรียกให้คืนอะไรประมาณเนี้ย
อ่าเข้าใจครับไอ้คำเนี้ยมันเลยกลายเป็นเออที่พี่โยงพูดเกมเนี้ยมันอาจจะเป็นไปได้
อืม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  เนาะ อืมอืมอืม
แล้วก็น่าเป็นที่มาว่ารอบรองก็ขอร้องเถอะถ้ามันเปลืองรอบแรกไม่ต้องมี วี อาร์ ก็ขอรอบรองหรือรอบชิง
ไม่น่ามีอ่ะ
ไม่ไม่ถามหน่อย
มีหน่อย
วี อาร์ นี่คือเจ้าภาพ จัดเองหรือว่าต้องเป็นต้องเป็นอ๋
เอ เอฟเอฟ เอ เอฟเอฟสิ
เอฟ เอฟ
อ
เอเอฟเอฟอ่าจริงๆถ้าเอา
อาเซียนไงที่จัด
วี อาร์ ในในอาเซียนเนี่ยมันคือเรา เป็นเป็นหลักใช่ไหม
รู้สึกมันมี
ที่มีอยู่ลีกเดียวเหรอ
มีเจ็ดคนนี่มีมีเราหกและมีสิงคโปร์ด้วยใช่ไหมที่เป็นที่เป็น head ผู้ตัดสินอะ
อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่คือ
ที่สามารถตัดสินวี อาร์ได้อะ
คือเอางี้ผู้ตัดสินที่ผ่านถ้าถ้าคุณจะเอามาจากนอกนอกประเทศคุณจ่ายเออนอกภูมิภาคขออภัยนอก
อ่า
อืม
ภูมิภาคคุณก็จ่ายได้
นี่ไง
แต่คราวเนี้ยประเด็นมันคือว่าไอ้อุปกรณ์เนี่ยเรามีที่มันผ่านของไอ้ไอ้ตัว
ใช่
Hawk-Eye ของฟีฟ่าอยู่แล้วเนี่ย
อืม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 
ก็คุยกันสิเราก็ได้ค่าใช้จ่ายแล้วสมาคมเราไม่ได้ติดเพราะเพราะว่าขนาดเนี้ยลีกเราไทยลีกสองเริ่ม
อ่า
ไทยลีกหนึ่งยังไม่ได้เริ่มมันใช้ได้อยู่แล้วเอาไปใช้กันผมก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงไม่มีทั้งนี้จริงใครแล้วบอกจะมี
ไม่มีใช่ใช่
ตอนนี้ลีกเราคือเป็นลีกเดียวที่มี
อืม
วี อาร์ ใช่ไหม
อ่าถ้าใน
เอ็มเอ็มลีกอะไร
ในอาเซียน
ของของอาเซียน
มีไหม
ในอาเซียน
นะของอาเซียนนะ
อ๋อมันมี
ของอาเซียน
ในอาเซียนใช่พี่โยง
ส่วนเจมันมีส่วนเพราะมันเป็นเราลีกเดียวปั๊บพี่ว่า
อ๋อเขาก็
ความถนัดของกรรมการหลายๆลีกใช่
อ่าไม่เหมือนกัน
เฮ้ยพูดถึงเอาผู้ตัดสินข้างนอกมาสิไม่ใช่ผู้ตัดสินเรา
เอาแต่ว่าเราถนัดเรื่อง วี อาร์ กว่าไง
ใช่
ถูกไหม
โอ้ยเอาจริงๆนะพี่ถ้า วี อาร์ กว่าภาคไทยลีกทุกสัปดาห์นักเตะก็ยังไม่ค่อยรู้กัน
รู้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 
<laughs> พูดกันบ่อยแต่ว่าเนี้ยที่น้องๆก็ทำมาให้ดูเนี่ยคือผู้ตัดสินที่โอเคสามารถขึ้นตัดสินในใน
อ่า
วี อาร์ได้แต่ว่าบ้านเรามีเยอะเพราะว่ามันมีทั้งเวลาขึ้นผู้ตัดสินเนี่ยมันต้องสอบทั้งเป็น
ในห้องวีอาร์ได้ใช่
วี อาร์ ด้วยและเป็นเป็นผู้ช่วยอะไรได้ด้วยอ่าที่จะต้องคอยดูอะไรเงี้ยนะครับ
อ่าใช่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 
น่า
ของไทยเรามีหกคน
น่าเป็นนายกมากเลย
โอ้ย
รู้ทุกเรื่องเลย
เหรอ คุณสนใจจะลงไหมฮะสมัยหน้าคุณจะลงไหมฮะ
ผู้ตัดสินก็รู้
อ่ารู้หมดเลย วีอาร์ก็รู้ใช่
รู้ทุกเรื่อง มีโอกาสเดี๋ยวไป
มันไม่รู้อยู่เรื่องเดียวอะ
ไปไปไปเทียบกับดีซอร์ได้ไหม ไปไปหรือว่าไปไปอยู่กับดีซอร์ด้วยกัน
ปีใหม่จ่ายทุกทีม
อ่ะเอาแล้วเอาแล้ว
ล้านห้านะครับ ให้ทุกทีมล้านห้า
อ่า ใครมา
ไทยลีกหนึ่งนะครับ
ท่านนายกโทรมาเหรอ กูไม่เกี่ยวนะ
ขอโทษครับ วางก่อน
เอาอีกแล้ว
เออ ไปพอแล้วเนี่ยชวนมาเล่นอย่างนี้แล้ว
เออ อ่ะนั่นก็คือเรื่องของ
เออ
วี อาร์ ซึ่งเอาจริงแล้ว พอมันไม่มีอ่ะมันก็มันก็จะเถียงกันอย่างเงี้ยเหมือนที่เราเคยเป็นนะพี่โยงนะ
อืมถูกถูกถูก
อ่าแล้วพอเกมมันใกล้เคียงคู่ขี้จังหวะพวกนี้มันก็ถูกนำมาพูดถึงใช่
สมัยก่อนเนาะ ใช่ใช่ ใช่ใช่
ใช่
ไหม
คือก่อนหน้านี้พอมันไม่มี
เออ
วี อาร์ จังหวะของบดินทร์ที่โดนเสียบเนี่ยเราจะรู้สึกแบบเฮ้ยทำไมกรรมการไม่ให้วะแต่ก่อนนะแต่พอมันมี วี อาร์ ปุ๊บแล้วมันไม่มีอ่ะ
อ่าถูกถูก
อืม
มันก็เลยคิดอยู่คนละแบบแล้วทีเนี้ย
ถูกต้อง
มันก็จะมามองว่าเอ้ามันมีนี่หว่ามันเคยมีมันเคยใช้ทำไมถึงไม่ใช้มันก็เลยวนกลับมาเรื่อง
อืม
การตัดสินนี่มันก็นะตามที่พี่โยงว่ามันอาจจะแบบอ้าว เขาไม่ได้ประตูนั้น
อืมถูกต้องจริงๆคือ
งั้นมึงก็มาเอาจุดโทษกันแล้วกันนะพูดตรงๆอ่ะ
ครับ
พี่คิดว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆ
อ่า
เนาะใช่ไหมพี่โย่งพูดได้
นะ
เออก็สรุปคือมันควรมีเพราะไม่งั้นคุณก็จะโดนแฟนบอลว่าหรือว่าอ่านักเตะหรือแม้แต่บรรดาโค้ชต่างๆโค้ชเต้ยังออกมาสับเลยบอกว่า
แค่นี้แหละ อืม อ่ะก็ ค่อนแคะกันไป
เออรายการนี้มันแบบมาตรฐานไม่มีขึ้นทุกวันแล้วอะไรเงี้ยต้อง
เออเออเออ
ถูก
มี วีอาร์
อ่ะ อันนี้บอกว่าอ่ากรรมการไม่ทันเกมเลยฮะบางจังหวะต้องโดนนักเตะเราไปกดดันถึงจะตัดสินได้เออสมัยพี่โยงเล่นไปกดดันผู้ตัดสินแล้วผู้ตัดสินมีแบบมีมีฝ่อบ้างไหมหรือ
อืม
ไม่มีหรอกคือจริงๆอ่ะ คือผู้ตัดสินนะนะเขา เขาเหนือเราด้วยซ้ำ
อืมอืม
พกเดินสุ่มสี่สุ่มห้ามันจะให้ใบเหลืองเลย
อ่าอ่า
เอาจริงๆมันก็ไม่ควรเป็นเกาหลีตั้งแต่เกมที่แล้วแล้วคือผู้ตัดสินมันนอกมัน
อาเซียนอ่ะอืม ใช่ใช่
เพราะว่าโค้ชใช่ไหม
นอก นอกภูมิภาคก่อนแล้วเจ๊แต่ว่าเวลาเขาหมุนมาอย่าง
อืมอืม มันแล้วแต่จังหวะไงอืม
ถูกมากคือคือเราก็เข้าใจว่าเอฟเขาอาจจะมองข้ามวันนี้ไปแต่ว่ามันทำให้เราคิดได้ไงกับ
ใช่ใช่
อืมอืม
เกมกับไทยกับมาเลเกมที่แล้วอ่ะ
ไม่เอาออสเตรเลียไปเลยวะ
ผมเห็นญี่ปุ่นกับเกาหลีค่อนข้างเยอะแล้วก็มีจากพวกตอนออกกลางมา
ไม่มีใครไม่
อ่าแต่เกาหลีไม่ควรอยู่แล้วไง
เออ
ออสเตรเลียไม่ไม่ไม่ค่อยมีมาใช่
อืม